สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกบก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ EVES นะคะ ที่กบได้ทดลองใช้มาแล้วสักระยะหนึ่งค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลย เพราะว่าผิวหน้ากบเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยดูนะคะ มันแบบนีผิวเนี่ยเนียนละเอียดขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้น แล้วก็ฝ้ากระตรงนี้นะคะที่ขึ้นเมื่อตอนที่กบท้องนะคะ ก็จางลงด้วย รอยดำรอยแดงจากสิวก็จางลงด้วยนะคะ นั่นก็คือเจ้าเซรั่มรกม้าตัวนี้นี่เองค่ะ มาในแพ็กเกจแบบใหม่นะคะ แบบดูพรีเมียมมากๆเลย แล้วก็ด้านในนะคะก็จะมาใน รูปแบบของขวดทึบแสงแบบนี้นะคะ เขาจะช่วยแบบ รักษาประสิทธิภาพของเนื้อครีมนะคะ ได้ดีมากๆเลย มาดูด้านในกันนะคะ จะเป็นเนื้อเซรั่มนี่ค่ะ ใสๆแบบนี้ บอกเลยว่าเป็นแบบ ทาปุ๊บซึมปั๊บ feeling แบบดีมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าหลังจากที่ทาไปเนี่ยผิวมันจะฉ่ำๆนุ่มๆด้วยนะคะ แบบผิวอิ่มฟู เดี๋ยวกบจะลองใช้ให้ดูนะคะ ใช้แค่สามหยด ก็ทั่วหน้าแล้วค่ะ เพราะว่าเนื้อเซรั่มตัวเนี้ย เกลี่ยง่ายมาก ให้ดูนะคะ เนื้อใสๆซึมง่าย แล้วกลิ่นก็หอมแบบ ผู้ดีมากๆเลยทุกคน แค่สามหยดก็คือทั่วใบหน้าแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หลังจากที่ลงผิวเนี่ยก็จะซึมเข้าสู่ผิวทันที แล้วก็จะจะมีความฉ่ำๆอยู่ที่ใบหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเซรั่มรกม้าเขาก็จะช่วยเรื่องลดรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยแบบ รูขุมขนฟิตเปรี้ยเลยตอนนี้ เนียนละเอียดมากทุกคนคือแบบผิวดีขึ้นมากๆเลยกบก็เลยอยากจะมาแนะนำตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆไปลองหาซื้อมาใช้ดูนะคะ คือคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เขาเพิ่มสารสกัด เพิ่มปริมาณมาให้ด้วยนะคะ แต่ยังจำหน่ายในราคาเดิมค่ะ เพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆลองไปหาซื้อมาใช้ตามกบกันดูนะคะ ผิวจะได้ขาวกระจ่างใสไร้ริ้วรอย ไร้รอยดำแบบนี้ค่ะ บ๊ายบาย